สวัสดีพี่น้องป้องไปครับมื้อนี้ครับ พบกับผมอีกแล้วครับ ครูเอครับจากช่องนายโอ้เอ้สายลุย ครับมื้อนี้พี่น้องครับ มีหนูครับ ห่างได้สามตัวครับอยู่เหนือสารเหนือสานี่ครับเห็นบ่ทั้งสาอยู่โคกน้องหน้าตะทงครับพากันห่างไว้มันขึ้น มื้อนี้ก็สิมา อ้อมครับเลิกเรียนมาครับนี่อ้อมสู่กันกินมันก็กินแรงครับ หนูตีนต่ำนี่นะครับ มันมาแพร่อยู่แถวนี่ จักสิวางได้ หนูพุกแล้วสิดับเบิดครับพี่น้องผมก็สิฟักเด้อบัด เออ ฟักหนูกันพี่น้องมัน อ้อมใส่ดอกแคอ้อมใส่หยังครับขัวใส่ดอกแคสามตัวนี่กินอิ่มเบิดคุ้มนะครับบ่ธรรมดาเลยครับ สิบยี่สิบคนก็ยังอิ่มใส่ผักเข้าไปหลายๆหน่อย ครับพ่อแม่พี่น้องครับผักครับที่เฮาสิใส่ <laughs> หลากหลายครับมื้อนี้ เจ้าเก่าครับชีลาวครับดอกแคครับ ผักกันจองบ่มีครับแถวนี้ มาเอาบรรยากาศครับมื้อนี้ครับหน้าตะทงครับ ตำเครื่องครับ ตั้งแต่เครื่องก็หอมละ จนย้อนเสียดออกมา ผู้ตำนี่บ่กินนะครับมีแต่คนบ่กินอยู่นี่
ไม่เอาฉันไม่กินหนู
ใส่เขาตำซื่อครับ กับพี่น้องย่างหมู อาหารสตรีครับ ครับเตรียมที่คั่วหนู เครื่อง กับน้ำจิ้มรสเด็ดน้ำจิ้มหมู ครับเครื่องกับผัก ที่เราสิใส่ในมื้อนี้ ก็รอติดตามชมครับ เดี๋ยวสิไปคั่วครับบัด คั่วหนูครับมื้อนี้คั่วหนูกับย่างเนื้อครับ
เอาตูบนอนอยู่นี่นี่เนาะลูก
ครับ ย่างเนื้อฉ่ำๆครับเขาว่า
จังไดก่อน
จักฉ่ำส่ำใดดอก
ตำอีหลีตัวตำโชชะ
นี่ จิ้มแจ่วครับ
เอาซอสพริกใส่จักหน่อย บ่ อืม
สุดยอดครับ
ซอสพริกอันซอสพริกน้ำมันหอยใส่
เยี่ยมครับ ครับเนี่ยแก่เขา มื้อนี้มีคนหลายประเทศด้วยนะครับ ได้ซื้อทั้งไทยทั้งเกาหลี ครับสองสาวครับ
บานนี้อัน
เป็นป้ากัน
เอาเอาเอา
ดบโชจูขึ้นมา
เอาปลามาน่ะนะ
ปลาเบิร์ดครับมานั่งเล่นเซา
อืมว่าเอา กูอยากหัวเนี่ย
เกิดมันยังไงครับ
เอาไปเมื่อไหร่มันไม่
หนูบ่ค่อยมันครับ
ไม่เปรี้ยว
เออ ฟังเสียงรวดบานครับ สุดยอด สุดยอดความจำกันอยู่นี่นะครับ มันเครื่องบ่ถึงมันก็บ่แซ่บครับพี่น้องแม่พี่น้อง เพราะว่าหนูนี่ก็ เป็นอาหารที่ บ่ง่ายก็ของป่าคักล่ะครับ มันหอมแมบๆครับเจ้าหนูใส่บัด
อือฮึ
ครับหนูครับพ่อแม่พี่น้องเจ้าหนูใส่ ครับกินแบบอีสานบ้านเฮาครับพ่อแม่พี่น้อง นี่นะครับ คนอีสานมื้อแนวอยากแนวกินพี่น้องอยู่ในภัตตาคารที่บักแพงเนี่ยนี่ อยู่ในร้านของปลาซะแท้เลย นะครับน้ำล้างครกครับพี่น้อง เออ ลงไปครับ กับท้ายน้ำแหมๆพอต้องใส่ผักบัด ผมก็ปรุงเครื่องลงไปแล้วครับใส่แต่เกลือผงชูรสแล้วก็ปลาแดกซ้ำครับ ซ้ำนี่ก็แซ่บแล้ว เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ขัวหนูครับสูตรครูเอครับ มื้อนี้ แบบฉบับครูเอครับพุทธะ ใส่ผักใส่หยังเข้าแล้วครับ ผักบ้านเฮานี่ครับ ดอกกอกดอกแคบักเขือ ผักชีลาวนี่ครับ พุทธะเอ้ยควนออกง่ายๆครับพี่น้องจะแซ่บคือหยังนี่ มาครับมากินข้าวกินน้ำนำกันครับบัดที่ท้ายเอาบรรยากาศกินข้าวกินน้ำให้เบิ่งครับบัดพ่อแม่พี่น้องครับ มาครับพี่น้องมากินขัวหนูนำกันบัดครับ ถิ่มไว้ในบรรยากาศนี่ครับกินข้าวกินน้ำเนี่ยมื้อนี้ครับ
เอาแต่นี่
มาครับกินขัวหนูครับพี่น้อง
หันอยู่
นี่วงสตรีครับเพิ่นบ่กินหนูเพิ่นกินแต่หมูจนว่าเป็นหมู
คุณภาพมันชิ้นอย่างนี้